ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี ถ้าคุณเสียเหงื่อเราคือทีมเดียวกัน ดื่มสปอนเซอร์ สดชื่นทุกความท้าทายกับนักฟุตบอลระดับโลก
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผมโอ้โหวันนี้ไม่พูดไม่ได้นะกระแสแรงเหลือเกินครับนะฮะ
ครับ
ขนมหวานไทยนี่ดังไปทั่วโลกแล้ว
อืม
ข้าวเหนียวมะม่วง
ครับผมอ่าก็เหตุก็เกิดจากน้องมิลลินั่นเอง
ครับ
นะแรปเปอร์หญิงของเรานะครับก็นำข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยไปทานบนเวทีคอนเสิร์ต
ครับ
นะโคเชล่าเป็นเทศกาลดนตรีระดับโลก
แม่พูดถึงเวทีโคเชล่าแล้วโหผมไม่ได้ไปมาหลายปีเลยเนี่ย
เขาเชิญด้วย
ไม่อยากไปเที่ยว
<laughs> เอาคนไทยก็ไปเที่ยวกันเยอะเนาะ
เยอะเยอะเยอะ
โอ้ก็เลยเป็นกระแสดังไปทั่วโลกแล้วก็ในประเทศไทยนะเขาบอก ซี เอ็น เอ็น เนี่ยจัดอันดับเป็นห้าสิบของหวานทั่วโลกเนี่ยข้าวเหนียวมะม่วงติดหนึ่งในห้าสิบนะ
ย้อนกลับไปนะครับเราเคยได้ข่าวว่าพี่น้องชาวสวนมะม่วงเนี่ย
อืม
เอามะม่วงไปทิ้ง
โอ้ใช่ใช่มีช่วงหนึ่ง
แต่พอน้องมิลลิมันทำกระแสแล้วโอ้โหทีนี้
อืม
สะพัดเลย
ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับสองท่านนี้นะครับผมนะฮะท่านแรกครับดรสุรัตน์จงดาท่านที่สองครับเชฟอินณรงค์ฤทธิ์เชิญครับ
ครับ
สวัสดีครับ
คุณไก่สวัสดีครับ
สวัสดีครับครูไก่
สวัสดีครับ
เชฟสวัสดีครับอ่ะ
วันนี้พามาด้วย
เชฟครับ
อ๋อเหรอ
นะ
นี่เชฟหน้าตาดีไหม
อ่ะ
อ่า
โอ้โห ดีอยู่แล้วเหมือนผมเหมือนผมตอนวัยรุ่น
แน่นอน <laughs> เชิญเชิญเชิญ จริงป่ะ
รุ่นรุ่นเลยนะอ่าเดี๋ยวเชฟเชิญครับผมนะ
เอออ่ะ ก่อนอื่นถามครูไก่หรือครูไก่
ครับ
ทำไมมะม่วงต้องกินกับข้าวเหนียวมูน
<laughs> จริงๆอ่ะถ้าเป็นคนอีสานบ้านผมเนี่ยหรือคนเนี่ยจะกินข้าวเหนียวเฉยๆกับมะม่วง
เออ ข้าวเหนียวไม่ได้มูนนะ
ไม่ได้มูนมูนนี่มันต้องใส่กะทิใช่ไหมแต่ว่าถ้าทางแบบ
อ๋อเหรอ อ่า
พื้นบ้านอีสานเนี่ยหรือเป็นคนอีสานเนี่ยคือข้าวเหนียวเนี่ยกินกับมะม่วงเลย
อ่า เหรอ
ข้าวกับความหวานของมะม่วงเลยแต่ถ้าเป็นมูนเนี่ยจะเป็นของทางภาคกลางเพราะว่าอย่าลืมว่าแถวเนี้ยวัฒนธรรมการใช้กะทิ
อยู่ท้อง อ่าภาคกลาง อ่า
หรือการ กินมะพร้าวเนี่ยเพราะว่าภาคกลางมันจะติดกับทะเลสองการรับวัฒนธรรมการใช้
อืม
แกงยังใส่กะทิเลยเครื่องแกงต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาทำอาหารทั้งคาวทั้งหวานกะทิเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ครับทีนี้เริ่มแรกเนี่ยเขาเริ่มทานข้าวเหนียวมูนกับมะม่วงพันธุ์อะไร
<laughs> สมัยก่อนต้องกินไอ้นี่นะ อกล่อง
อ๋อมะม่วงอกร่อง
เออจริงๆข้าวเหนียวมูนเขาเขากินได้หลายอย่างนะใช่ไหมเชฟเนี่ยต้องหันเชฟเชฟนี่ปอกใหญ่เลย
อ่ามะม่วงอกร่อง ครับ ฮะ
<laughs> จริงๆไอ้ข้าวเหนียวมูนเนี่ยนะครับหรือการหุงข้าวกับกะทิเนี่ยมันมีทั้งข้าวสวยกับข้าวเหนียว
ครับ
อืม
พี่เคยได้กินข้าวข้าวมันส้มตำไหม
เออเคยได้ยินนะแต่ยังไม่เคยลองชิม
เออข้าวมันส้มตำคือการหุงข้าวใส่น้ำกะทิอันเนี้ยเข้าใจว่ารับวัฒนธรรมมาจาก อินเดียหรือเปอร์เซียด้วย
อืม
หรือวัฒนธรรมมุสลิมด้วยต่อมาก็
ครับ
ยังเอาข้าวเหนียวเนี่ยมานึ่งกับกะทิหรือมาดูดน้ำกะทิอีกก็เรียกข้าวเหนียวมูน
อืมครับ
อืม
ก็จะกินหลายอย่างเช่นข้าวเหนียวหน้ากระฉีกอ่าหน้ากระฉีก
อืมอา
สังขยา
ๆ
อ่าข้าวเหนียวสังขยา
เป็นหน้าต่างๆ
อ่าหน้าต่างๆข้าวเหนียวหน้ากุ้งข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งข้าวเหนียวทุเรียน
ในระหว่างนี้ผมเห็นเชฟเอามะม่วงแบบซอยเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
นี่นี่นี่
ก็จะจัดเป็นรูปแบบหนึ่งครับ อยากจะนำเสนอออกมาในรูปแบบที่มันสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับตัวของข้าวเหนียวมะม่วงได้
อ๋อ
เออมันนึกนะถึงการแบบหั่นลงบางๆนะเข้าปากมันจะฉ่ำนะทีเนี้ย
อืม
อ่าฮะ
ใช่ป่ะ
อืม ๆ
อ่ะครูต่อ
<laughs> ทีนี้เวลามูเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยพอกินกับมันเข้ากันพอดีไงครับไม่ว่าจะเป็นกินกับทุเรียนกินกับมะม่วง
อืม
อ่า
แล้วยังมีกับข้าวเหนียวกินกับขนุนอีกนะ
เออใช่ใช่
เออเคยเห็นเนาะ
เออแปลงแปลงไปเรื่อยก็ไอ้วัฒนธรรมข้าวเหนียวมูนหรือข้าวเหนียวพวกเนี้ยยังต้องเอาไปปิ้งอีกก็มีก็คือข้าวเหนียวมูนนี่แหละแต่เอาไป
อืม อืม
เราไปปิ้งเหรอครับ?
ใส่กล้วยใส่ก็เป็นข้าวข้าวเหนียวปิ้งไง
อ๋อ ไปห่อแล้วก็ปิ้ง
ใช
อ่ืม
ครับเนี่ยก็คือวัฒนธรรมของของไทยเนี่ยมันหลากหลายตกแต่งไปหลากไปไปฉีกออกไปได้หลายอย่าง
อืม ครับผมแต่ก็ในเมืองไทยก็ต้องบอกว่ามันมีมะม่วงสุกเนี่ยหลากหลายพันธุ์นะครู
อืม
มันมีมะม่วงแบบโบราณแล้วก็มะม่วงสมัยใหม่
เออ
อืม
เราไปดูกันไหมล่ะก่อนที่เชฟกำลังทำอยู่เนี่ย
อา ๆ ดู ดูตรงนี้เขาอ่ามีอะไร
<laughs> ดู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 
อืม
บ้างครูอะ
นี่นี่มะม่วงมันอันนี้เท่าที่หามาได้นะพี่เท่ง
อ่า
อืม
เท่าที่หา
อันนี้นี่ชอบกินอย่างนี้
อ่ะน้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้
อาน้ำดอกไม้
ไอ้ไอ้น้ำดอกไม้เนี่ยจะบอกว่ามันเป็นมะม่วงที่เดี๋ยวนี้กำลังฮิตมากเพราะว่ามันมันผลิตได้เยอะ
อืม
ผิวมันสวยแล้วมันเก็บไว้ได้นาน
อืม
อืม
รสชาติ
แล้วมันก็เป็นผลไม้ส่งออกแต่ถ้าเป็นพันธุ์โบราณจริงอย่างนี้มะม่วงกะล่อนพี่เคยเห็นไหม
อืม มะม่วงอะไรนะครู?
อ๋อ
มะม่วงกะล่อน
ไม่ค่อยมีเนื้อหรอกเนี่ย
ไม่ค่อยมีเนื้อเอ้ย
อะไรนะ
มหาชนก
อันนี้มหาชนก
มหาชนก
อ๋อ เพิ่งเคยได้ยินชื่อ
อันนี้เป็นพันธุ์ใหม่
ครับ
อืมแก้วขมิ้น
นี่
แก้วขมิ้น
แล้วเป็นอกล่องนี่
โอ้ นี่
อกล่อง
อกล่อง
คุ้นเคยดีนะ อกล่องเนี่ย
อกล่องทองอกล่องเขียวอกล่องดำเนิน
หวาน
อกล่องเนี่ยกินกับข้าวเหนียวมะม่วง
เออ
ได้ดีโชคอนันต์
นะ โชคอนันต์ ก็ผิวสวยนะ
อันนี้ หลังโกง
ครับ
อืม
อืมอันนี้อันนี้แบบมาใหม่
เดี๋ยวเออ
อืม
แดงจักรพรรดิ
เพิ่งเคยเห็นเนี่ย แดงจักรพรรดิ
มะม่วงเรามันมีมะม่วงกินกินเปรี้ยวใช่ไหม
อืม ครับ
สำหรับทำยำทำอะไรด้วย
อืม
มะม่วงกินมัน
อ่า
อืม
มะม่วงกินสุก
อืม
แล้วยังมีมะม่วงสำหรับกินกับข้าวเหนียวมูนที่เราจะพูดกันวันนี้ด้วย
มีมะม่วงกินดิบก็มีเปรี้ยว
อืมไอ้ไอ้พวกนี้ก็เป็นพันธุ์ใหม่นี่นี่มี
อาจิ้ม
ไป
อา
มะม่วง
ดูทางเชฟโอ้โห
นายเชฟโอ
เชฟอินครับโอ้
เดี๋ยว
้ยสวยงามมาก
โฮอ้าว ที่เห็นนี่คือมะม่วงนะแต่ว่าทำเป็นดิไซน์เป็นรูปร่างต่าง
มะม่วงครับผม
ๆ แบบต่างๆถ้าถ้า
ใช่ครับผมก็
ถ้าแบบนี้ก็คือ
เป็นการกรีดแล้วก็ดึง คือจริงๆอ่ะผมทำ
ไม่ต้องไม่ต้อง อ่า ปอกเปลือก
ไม่จำเป็นต้องปอกเลยคือง่าย เน้นง่ายกินง่ายเลยนะครับ
เออเน้นง่าย
เออ
แต่ก็สวยขึ้นเนาะ
อืมดูน่า
ครับผม
ไม่ไม่มี
ทาน
อย่างเชฟว่ามันสร้างมูลค่าเลยนะ
น่ะ
เห็นป่ะมีลูกนี่อย่างนี้ผมไม่อยากไม่อยากกินหรอกอยากเก็บไว้ดู
ต้องเก็บ อืม
แล้วเมื่อกี้นี่ที่เชฟเขาซอยๆไง
ก็คืออันนี้เหรอครับ?
นี
ใช่ค่รับผม
มันจะออกเป็นรูปร่างอย่างนี้
อืม
ก็จริงๆลักษณะการกรีดให้เราเลือกผิวตึงๆเนาะสวยๆนะครับ
อืมครับ
แล้วเราก็ปอกแบบไม่ต้องอ่า ปอกผิวออกนะครับ ไม่จำเป็นเลยตึ๊บ
อืม
อืม
ได้มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็
เออ
มันจับดินสอเลยนะฮะ อย่างนี้เลย
อ๋อกรีดไปอย่าอย่าให้ทะลุเปลือกมัน
อืม
อย่าให้ทะลุเปลือกครับ ถ้าจะโดนนิ้วเราก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่อย่าทะลุ
อ้าว
อืม
เปลือกนะ
อย่าให้ทะลุเปลือก ครูไก่ครับ
ครับ
เฮ้ยถามอะไร
<chuckles>
ไม่ใช่ เอ ไอ จะถามครูไก่ถามผมมันก็ได้เผื่อผมรู้ข้อมูลแล้วก็ได้เออ
อ๋อ อา ๆ พี่เท่งครับ
อะไร
เริ่มมีตั้งแต่สมัยไหนครับ ข้าวเหนียวมะม่วง
อ๋อนี่ไม่รู้นะอ่ะครูไก่
<chuckles> ครูไก่ อา ครูไก่ตอบหน่อย
เดิมเนี่ยคนเผ่าดั้งเดิมเนี่ยกินข้าวเหนียวก่อนนะ
อืม
อืม
สังเกตไหมพอขึ้นไปทางภาคเหนือก็กินข้าวเหนียวภาคอีสานกินข้าวเหนียวเลยไปถึงตอนใต้ของจีนแล้วทีนี้ข้าวเหนียวก็เลยอยู่วัฒนธรรมที่ยังคงอยู่คือวัฒนธรรมขนมและวัฒนธรรมการเซ่นสรวงบูชาในพิธีกรรม
อืม อืม อืม
ภาคใต้เนี่ยก็มีกินเหนียวใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
เออในภาคใต้เนี่ยงานแต่งงานเขาเรียกกินเหนียว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อาเสร็จแล้ว
นะ
เสร็จแล้วก็ทำการเบ่งบานครับว่าอย่างนี้
ก็
อ่า
อืม อ๋อ ก็เป็นอย่างนี้เนาะ
เออ
ใช่มันก็จะเป็นอย่างนี้
ดูดิ
แล้วก็เราก็วางไว้ฮะ
เออสวย
เนี่ย
นะ
มันก็สวยงาม
สวยงามน่าทานด้วย
อืม ครับ
นะครับผม
เออ
เขาเรียกฟิวชั่นใช่ไหมฟิวชั่น
ไม่รู้จักกันเนี่ย
ฟิวชั่น
<laughs> คือแทนปกติเรากินแล้วก็หั่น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 กินไงแต่ว่าเพิ่มมูล
ใช่อะไรก็ได้เดี๋ยวก็ยัดปากเอา
<laughs> มูลค่า
ถ้าถามถามเชฟก่อนเลย กับกระแสชาวต่างชาติที่รู้จักโอ้โหขนมหวานของไทยติดอันดับติดห้าสิบของของโลกใช่ไหม
ครับ
ครับ
รู้สึกยังไง
จริงๆต้องบอกก่อนว่าถ้าในในสายอาหารนะรู้สึกดีใจนะดีใจมากๆเลยว่าอ่าขนมอ่าต่อให้มันอาจจะไม่ไม่รู้นะว่ามันที่ที่มาที่ไปคือไทยแท้หรือเปล่า แต่เราก็รู้สึกดีใจที่ขนมของไทยอ่าคนทั่วโลกเนี่ยได้รู้จักมากยิ่งขึ้น
อืม
หรือเมื่อเหมือนช่วงที่ผ่านมาอย่างที่น้องมิลลี่เขาออกคอนอ่าขึ้นคอนเสิร์ตไปเนี่ยผมก็ทำคลิปออกมาเชื่อไหมว่าคลิปเนี่ยเป็นกระแสไวรัลสองวันเจ็ดล้านคนนะครับดูคลิปว่าเหนียวมะม่วงที่ผมแกะครับ
อืม
อ๋อเหรอ
อ๋อ เหรอ
ใช่ครับซึ่งมันเร็วมาก
ใช่
คลิปประมาณสัก
เออ
สี่สิบ วิแค่นั้นเอง ผมก็ทำคลิปแบบเอาเพลงน้องมิลลี่ที่ขึ้นคอนเสิร์ตนี่แหละ
อืม
มาทำลง
อืม
TikTok ครับ
อ่า
ประกอบกับสิ่งที่เราทำ
ใช่ครับสองวัน เจ็ดล้านคนดูครับ
ดูสิเราก็จะเป็นหนึ่งในเจ็ดล้านคนด้วยนะ
อืม
<laughs>
ครัว
ตื่นเต้นภูมิใจด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นอาหารไทยที่ต่างชาติ
นะ
request ที่สุดนะครับและคนที่ชอบมากสุดนะคนจีนก็ชอบ
ใช่ครับ
คนฝรั่งก็ชอบเพราะว่า
อืม
ครับ
มันกินแล้วมันรู้สึกมันผสมผสานอ่ะคือเอาข้าวมาทำขนมอ่ะ
เชฟเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้วทำไมไม่เรียกกินกันล่ะ
เอาโอเคครับ ชิมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า
ทานใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
เออ
คือปกติของไทยเนี่ยมันจะประณีตบรรจงนอกจากจะเป็นอาหารปากอาหารท้องแล้วมันต้องเป็นอาหารตาด้วย
ครับ
เออ
ครับผม
นะครับ
อันนี้แบบแบบชาววัง
แบบชาววัง
อืม
แล้วที่กุ๊กไก่พามาน่ะเอาแบบชาวบ้าน
<laughs> อันนี้แบบสมัยเป็นเด็กๆ <laughs> สมัยชาวบ้านชาวบ้านเลย
เออบ้านๆนะ เป็นไอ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 มะม่วงอกล่อง
มะม่วงน้อย
มะม่วงน้อย
เออมะม่วงกะล่อน
มะม่วงกะล่อน
เออมะม่วงกะล่อนนี่นี่นี่สมัย
อืม
อ่า
เป็นเด็กผมกินอย่างนี้
นี่นะครับ
นี่นี่กะล่อนอัน
นี่
อ้าว แล้วแถวทางบ้านครูเขาก็เรียกมะม่วงกะล่อนไหม
นี้สั่ง
หรือมีอีกชื่อหนึ่ง?
เขาเรียกมะม่วงน้อย
อ่ามะม่วงกะล่อน
อ๋อ
เออจริงๆเนื้อมันน้อยผิวมันหนาเหนียว
อืม
อืมๆ
แล้วก็เมื่อก่อนขึ้นไม่ได้นะ
มดแดงไง
ไม่มันสูงมากเราต้องรอหน้าฝน
อ๋อ
ไหนครูลอง
นี่นี่นี่เอามามามา
ขั้นตอนทำไงเนี่ย
วิธีการทาน
อันเนี้ย
อืม
กินก่อนจะรู้จักข้าวเหนียวมะม่วงแบบนี้อีกก็คือ
อืม
กัดตูดอย่างนี้ อ่าเห็นไหมการตูดอย่างนี้
อ๋อ เออ
คือบ้านนอกเราไม่ต้องมีมีดหรอก
มือนี่แหละ
มือนี่แหละ
เออ
แกะง่ายนะ
แล้วก็บีบนี่
บีบ
ปึ๊บ
นี่
ปั๊บ
บีบปั๊บแล้วก็ดูดนี่ก่อน
ดูดก่อน
จวกก่อนหนึ่งจวก
อันนี้ต้องระวังเด็กๆต้องระวังนะเพราะบางที
<laughs>
เม็ด
บึ้ดเข้าคอไปนะ
เดี๋ยวนี้เด็กมันกินไม่เป็นแล้ว
อืม
ดีแล้วล่ะ
<laughs> แล้วก็ข้าวเหนียวยัด
อ๋อเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้
มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็บีบบีบหน่อยนึง
อืม
บีบให้น้ำมันฉ่ำข้าวเหนียว
เออฉ่ำข้าวเหนียวหน่อยนึง
แต่นี่นี่คือข้าวเหนียวไม่ได้มูล
ไม่ได้มูล
อ่า
อ่าเป็นข้าวเหนียวธรรมดาแล้วเราก็กินเนี่ย
อ
โอ้โหื
ม
อืม
นี่คำ
อร่อย
นี่คำเดียวจะอิ่มเลยเนี่ย
มันหอม
อิ่มเลยพอดีคำเลยนะ
นี่ผมเคยไปอินเดีย
อ่ะ
เออ
เห็นคนอินเดียกินแบบนี้นะเขาเอามะม่วงมาขยำขยำขยำแล้วก็กัดตูดแล้วก็ดูดเอาน้ำมัน
แล้วฮะ อ๋อ
อืม
อ๋อ
เนาะ <laughs> น้ำตาลขึ้นนะ
แต่จะสุดท้ายเลยเชฟสุดท้ายคือ
ครับ
มันต้องราดกะทิใช่ไหม
หมายถึงกะทิมันต้องราดตรงข้าวเหนียวหรือมะม่วงใช่ไหมฮะ
อ่าใช่
อืมเนี่ย
มันเป็นคำถามที่ไม่จบไม่สิ้นนะฮะ
เออ
เออมันจะราดตรงไหน
คือจริงๆแล้วถ้าเหมือนสมัยโบราณนี่เขาเขาต้องทำยังไงครับอาจารย์
เขาต้องราดบนข้าวเหนียว
อ่าถ้าในในมุมของคนทำอาหารน่ะข้าวเหนียวถูกแล้วเพราะ
อืมใช่ใช่
ใช่
อืม
ว่าตัวของข้าวเหนียวเนี่ยมันโดนมูลกับกะทิมันซึมน้ำแล้ว
ซึม
ใช่
ส่วนหนึ่งแต่การที่เราทำตัวของน้ำกะทิให้ออกเค็มเนี่ยมันก็จะมา
อ๋อ
blend รวมกับตัวของน้ำตัวของเนื้อข้าวเหนียวซึ่งมันก็จะกินเข้ากันพอพอวิธีกินเนี่ยคือเราตักเนื้อมะม่วงตักข้าวเหนียวราดกับน้ำกะทิแล้วก็โรยด้วยถั่ว
อืม
อืม
ทอง
อืม
กินเข้าไปก็จะเข้ากันพอดี
โอ้โหนี่แค่คำพูดก็หิวแล้วเนี่ย
เนอะผมว่าสีด้วยเนี่ยสีของกะทิพอไปรวมข้าวเหนียวแล้วมันเงามันสวยงาม
อืม
ใช่ครับผม
น่าทานเดี๋ยวเรามา
อืม
มาเดี๋ยวมาเริ่มมา
ทานกันนะ
ครับ
เตรียมจานไว้ให้แล้วฮะ
อ่า
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขออนุญาตครับ
เดี๋ยว
ยกสูงนี่เชฟ
ฮะครับผม
นี่อาหารแบบชาววังนี่กินจานช้อนสังกะสีนะ
<laughs> ก็นั่นน่ะสิผมบอกว่ามันต้องช้อนกระเบื้อง
อ่า
แล้ว
เออ
พอดีผมเอามาอันเดียว
เราชาวบ้านชาวชาวบ้านชาวบ้านสบายสบาย
แต่นี่ก็เป็นกุศโลบายที่ทำมานะเนี่ย
ครับ
อืม
ทำไมอ่ะ
อ้าวว่าบางคน รีบกินนะ รีบกินนะ
บาดปาก
พูดง่ายภาษาบ้านเรียกตะกะ
อืม
<laughs>
รีบกินแล้วชักออกนี่ชักออกปั๊บนี่
บาท
มาแล้วเลือด
โอ้โหขอบเลยนะแดงนะ อืม
ขออนุญาตนะฮะส่ง
ครับ
อ่า
อาวุธครับขออนุญาตส่งอาวุธนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะส่งส่ง
นี่ครับ
อืม
ส่งพี่เอาไปก่อน
ครับ
นะฮะ
อืม
เอา งั้นเดี๋ยวในระหว่างนี้คุณผู้ชมก็ผมว่าเชื่อว่านะตอนนี้ข้าวเหนียวมะม่วงน่าจะมีทุกบ้านแล้วล่ะ
ครับ
อ่าเรามาทานพร้อมกันไป
ทำทางกันเลยครับผมนะฮะนะหรือไปหาซื้อแถวตลาดหน้าบ้านมีขายเยอะตอนนี้
รีบต้องรีบไปหน่อยเพราะกำลังฮิตอยู่
อ่าเดี๋ยวจะหมดหมดเร็วนะ
อ่า หมดเร็วหมดเร็ว
อ้าวเดี๋ยวจะจะกินกันต้องขอขอบคุณครับครูไก่ครับผม
คร
ครั
ขอบคุณน้องเชฟครับผม
บ คร
ขอบคุณมากนะครับผม
ับเชฟอิน
เดี๋ยวเรากินกัน
จากนั้นก็
ช่วงหน้าไปรอฮากับฉ่อยหน้าม่านพักสักครู่ครับคุณพระช่วย
หัวอกเดียวกัน
โอ้โห แสดง แสดงไม่ค่อยมีงานใช่ไหมเสียงใสยัง